สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของฮุนเซน และมันคือความอัปยศของอาเซียน พิธีเปิดซีเกมโดยมีการเจตนานำเอาธงชาติของอินโดนีเซีย เมียนมา และเวียดนามกลับหัวลง และเมื่อพิธีจบลงก็ได้สร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากต่อคนในสามประเทศนี้ โดยเฉพาะประชาชนในประเทศอินโดนีเซียถึงขนาดโกรธแค้นต่อนายฮุนเซนเป็นอย่างมากว่า ทำไมถึงไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับธงชาติของเพื่อนบ้านสมาชิกอาเซียนกันหรืออย่างไร การกลับหัวธงชาติสามประเทศดำเนินไปจนเสร็จสิ้นพิธีซีเกมในประเทศเขมร ฮุนเซนก็เล่นบทเงียบ แม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าตนนั้นคือผู้อยู่เบื้องหลังให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา และปล่อยให้ชาวเขมรออกมาขอโทษแทนตนในสังคมโซเชียล จริงๆแล้วธงชาติที่ฮุนเซนต้องการนำกลับหัวมากที่สุดในซีเกมก็คือธงชาติไทย แต่ไม่ว่าจะนำธงชาติไทยมากลับหัวอย่างไร ธงชาติของไทยก็ยังตั้งเด่นสง่าแบบเดิม และแถบสีของธงชาติก็ยังเรียงอยู่แบบเดิม ไม่ว่าจะกลับหัวลงสักกี่รอบก็ตาม หวยจึงไปออกที่ธงชาติของอินโดนีเซีย เวียดนามและเมียนมาแทนนั่นเอง ประเด็นที่ฮุนเซนสั่งกลับหัวธงชาติของประเทศสำคัญในอาเซียนในพิธีเปิดนั้น จากข่าววงในไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันคือความตั้งใจอย่างเด่นชัด โดยมีเหตุผลที่น่าตกใจเป็นอย่างยิ่งว่า การตั้งใจเอาธงชาติของประเทศอาเซียนที่เป็นคู่แข่งแย่งเหรียญทองที่สำคัญของเขมรเอามากลับหัวลงนั้น เป็นพิธีกรรมความเชื่อของหมอผีเขมร เพื่อจะทำให้ชาติคู่แข่งเหล่านี้พลาดเหรียญทอง และเป็นเจตนาของฮุนเซนเองที่ต้องการให้เป็นแบบนี้ เพราะเหรียญทองซีเกมของเขมรจำนวนมาก นั้นล้วนมีผลต่อคะแนนเสียงที่กำลังจะมาถึงของฮุนเซนผู้นำเขมร ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับ สอดคล้องกับข่าวนี้ครับ ชาวอินโดนีเซียฉุนจัด รุมสับเละเพจซีเกม สองพันยี่สิบสาม หลังติดธงชาติกลับหัวกลายเป็นโปแลนด์ ชาวอินโดนีเซียรุมสับเละจัดทัวร์ลงเพจซีเกม สองพันยี่สิบสาม หลังติดธงชาติกลับหัวกลายเป็นโปแลนด์ในพิธีเปิดซีเกม หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความเคลื่อนไหวมหกรรมซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สามสิบสอง ระหว่าง ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ สุดยิ่งใหญ่ตระการตา ที่สนามกีฬามรดกเตโช กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชามีสมาชิกเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สิบเอ็ด ชาติได้แก่ กัมพูชา ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เวียดนาม บรูไน สปป.ลาว พม่า และติมอร์เลสเต โดยมีการชิงชัยทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบสาม เหรียญทอง ซึ่งทัพนักกีฬาทีมชาติไทย ตั้งเป้าคว้า หนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญทอง อย่างไรก็ตาม ในการจัดงานดังกล่าวมีข้อผิดพลาด ที่ทำเอาชาวอินโดนีเซียฉุนจัด รุมจกยับเจ้าภาพ ซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม เนื่องจากมีผู้แสดงรายหนึ่ง ถือธงอินโดนีเซีย แต่ธงดังกล่าวนั้น ดันกลับหัวกลับด้าน กลายเป็นเหมือนธงโปแลนด์ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุด ตัวตึงยิวยิตสู กัมพูชา ปล่อยโฮ หลังพ่ายให้กับฟิลิปปินส์ ชวดทองซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม เจสซ่าคาน ดีกรีทอง เอเชียนเกมปี สองพันสิบแปด ตัวตึงยิวยิตสู กัมพูชา ปล่อยโฮ หลังพ่ายให้กับฟิลิปปินส์ ชวดทองซีเกม ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควันหลงการแข่งขันยิวยิตสู ซีเกม สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สามสิบสอง รุ่น ห้าสิบสอง กิโลกรัม หญิง ซึ่งกัมพูชาเจ้าภาพหนนี้ ตั้งความหวังไว้มาก เพราะได้ส่งเจสซ่าคาน นักกีฬายิวยิตสู เชื้อสายเขมร อเมริกัน และเม็กซิกัน เจ้าของเหรียญทองในเอเชียนเกมปี สองพันสิบแปด ลงทำการแข่งขัน เดินทางมาจากอเมริกาเพื่อมาทำการแข่งขันกีฬาซีเกม โดยมีเจ้าหน้าที่รัฐบาลมาต้อนรับถึงสนามบิน ผลปรากฏว่าในสามแมตช์แรก เจสซ่าคานสามารถเอาชนะได้ทั้งสิงคโปร์เวียดนาม และไทย สร้างความมั่นใจให้กับแฟนๆชาวกัมพูชาอย่างมาก ว่าเธอจะคว้าเหรียญทองมาชมเชยได้ไม่ยาก ประโคมข่าวใหญ่โตว่าชนะไทยได้สำเร็จ แต่เวลาแห่งความสุขนั้น สั้นเสมอ ฝันทุกอย่างต้องวูบดับลง เมื่อเจสซ่าคานพลาดท่าพ่ายให้กับ ไคล่า นาโพลิส นักยิวยิตสูจากฟิลิปปินส์ เรียกได้ว่าช็อตฟิลแฟนๆชาวเขมรสุดๆ หลังจากพ่ายแพ้ให้กับนักยิวยิตสูจากฟิลิปปินส์ไปไม่ถึงฝั่งฝัน ทำได้เพียงเหรียญเงินปลอบใจ ทำเอาเธอนั้นกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ปล่อยโฮคาเวที จนทีมสตาฟต้องเข้ามาปลอบ แถมตอนสัมภาษณ์นั้นกับสื่อก็ยังกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว ร้องไห้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ด้านนุชนาถ สิงห์ฉลาด นักกีฬาจากไทยที่แข่งในรุ่นนี้สามารถคว้าเหรียญทองแดงไปครองได้ร่วมกับเวียดนาม ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า คนที่กดหัวเราะจิตใจทำด้วยอะไร คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า การโกงผลกรรมก็จะตกอยู่ที่นักกีฬา คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า สาสมใจ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพด้วยนะคะ ที่ถูกชาติอื่นดับฝัน เหรียญทองตั้งแต่หมากรุก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ดีกรีแชมป์แต่ประเทศถูกย่ำยี ชิปจุดๆๆไปตามกันนะ กับซีเกมซีโกง สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ถ้าแข่งกับที่อื่นน่ะ ไม่ใช่เขมร หลายคนอาจจะเห็นใจและสงสาร แต่หนนี้น่ะกลายเป็นว่าเชียร์ทุกทีมที่แข่งกับเขมรซะงั้นน่ะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าแสดงว่าฟิลิปปินส์เขาเก่งจริง ใช้ทุกวิธีแล้วก็แพ้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเจ้าภาพต้องจัดให้สลบคามือคาเท้าครับ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องของการตัดสิน คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าถ้าเขมรแฟร์ๆ เขมรแพ้ก็อาจจะได้ใจคนทั้งโลก แต่โกงแล้วยังแพ้เนี่ย ฮึ มีแต่คนจะสมน้ำหน้า ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุด เปิดฉากสุดยิ่งใหญ่ตระการตา มวยไทยชิงแชมป์โลก หนึ่งร้อยสิบสอง ชาติ ร่วมตะบันที่เซ็นทรัลเวิลด์ ห้าถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้ เปิดฉากแล้วกับมหกรรมมวยไทย นานาชาติ ชิงแชมป์โลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อิฟมา ซีเนียร์ เวิลด์ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม สุดยิ่งใหญ่ นักชก หนึ่งร้อยสิบสอง ชาติจาก ห้า ทวีป ทั่วโลกร่วมตะบันที่เซ็นทรัลเวิลด์ เฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของ อิฟมา และเฟ้นหาสุดยอดนักมวย ไปรอบสุดท้าย มหกรรมกีฬาต่อสู้โลก World Combat Game สองพันยี่สิบสาม ที่ซาอุดิอาระเบีย เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหกรรมมวยไทย นานาชาติชิงแชมป์โลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อิฟมา ซีเนียร์ เวิลด์ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว ที่เซ็นทรัลเวิลด์ ไลฟ์ฮอลล์ ชั้น แปด ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ราชประสงค์กรุงเทพ เมื่อ สี่ พฤษภาคม โดยมีนักกีฬาโค้ชและเจ้าหน้าที่ร่วมกว่า สามพัน คนจาก หนึ่งร้อยสิบสอง ประเทศ ห้า ทวีปทั่วโลก เข้าร่วมชิงชัย เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของสหพันธ์สมาคมกีฬามวยไทยนานาชาติ หรือ อิฟมา โดยมีบิ๊กน้อย พลเอกวิทย์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา เลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ได้รับมอบหมายจากบิ๊กป้อมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยมาเป็นประธาน ในโอกาสนี้ ดอกเตอร์ศักดิ์ชาย ทัพสุวรรณ นายกสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานอิฟมา หม่อมราชวงศ์สเตฟาน ฟ็อก เลขาธิการอิฟมา และดอกเตอร์หญิง ดอกเตอร์สุปราณี คุปตาสา ผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ คุณชาติซ้าย นายสมชาติ เจริญวัชรวิทย์ นายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทย และอื่นๆเข้าร่วมในพิธีด้วยเช่นกัน สหพันธ์สมาคมกีฬามวยไทยนานาชาติหรือ อิฟมา ร่วมกับสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมกีฬามวยไทยอาชีพแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ร่วมกันจัดการแข่งขันมวยไทยนานาชาติชิงแชมป์โลก สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการ อิฟมา Senior World Championship สองพันยี่สิบสาม และการจัดงานมหกรรมมวยไทย ก้าวไกลสู่โอลิมปิก ณ เซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์ ฮอลล์ชั้น แปด ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ราชประสงค์กรุงเทพ ระหว่าง สี่ถึงสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักกีฬาโค้ชและเจ้าหน้าที่รวมถึงผู้ลี้ภัย รวมกว่า สามพัน คนจาก หนึ่งร้อยสิบสอง ประเทศ ห้า ทวีปทั่วโลก เดินทางมาชิงชัย หาเจ้ามวยไทยที่ประเทศไทยซึ่งเป็นต้นตำรับของศิลปะการต่อสู้ และเป็นมรดกประจำชาติไทย อีกทั้งจะเป็นรอบคัดเลือกรอบสุดท้าย ไปสู่การแข่งขันกีฬาการต่อสู้ของโลก World Combat Games สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีเปิดเริ่มจากการแสดงสองชุด ชุดแรกขับร้องคอรัส ชุดที่สอง วี อาร์ มวยไทย อิฟมา การแสดงวงโยธวาทิต บรรเลงเพลงชาติ เชิญธง อิฟมา ขับร้องเพลง วี อาร์ มวยไทยโดย มาเรียมเกร ต่อด้วย นักกีฬาผู้ตัดสิน กล่าวคำปฏิญาณตนจากนั้น ดอกเตอร์ศักดิ์ชายทัพสุวรรณ นายกสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย กล่าวรายงานและพิธีเปิด ปิดด้วยการแสดงชุดที่สาม มวยคาดเชือก และชุดที่สี่ ดินแดนแห่งศิลปะวัฒนธรรม เป็นอันเสร็จพิธี ทั้งนี้นอกจากการชิงชัยของนักมวยไทยจากทั่วโลกแล้ว ยังจะมีการจัดประชุมวิชาการในมิติต่างๆของขบวนการโอลิมปิกเกม เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของโครงการ โดยผู้เข้าประชุมประกอบด้วย ผู้แทนคณะกรรมการโอลิมปิกสากล หรือ ไอ โอ ซี ผู้แทนองค์กรควบคุมสารต้องห้ามหรือ วาด้า ผู้แทนสมัชชาสหพันธ์กีฬานานาชาติหรือ Sport Accord ผู้แทนองค์กรสหประชาชาติหรือยูเนสโก และผู้แทนสหพันธ์ความร่วมมืออิสระเพื่อการสนับสนุนชนิดกีฬาที่ได้รับการรับรองจาก ไอ โอ ซี และผู้แทนประเทศสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน รวมทั้งนักวิชาการรับเชิญภายในประเทศ ขณะเดียวกันยังมีการส่งเสริมสินค้าอุตสาหกรรมกีฬามวยไทยภายใต้แนวคิด จากผืนผ้าใบสู่ธุรกิจอุตสาหกรรมมวยไทยแสนล้าน โดยจัดเป็นงานแสดงสินค้ากีฬา ณ ชั้นล่างศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ด้านถนนราชประสงค์ ภายใต้ความร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงวัฒนธรรม และบริษัทเอกชนผู้ผลิตอุปกรณ์กีฬา ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคืบหน้าล่าสุด หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ